ครับ สวัสดีครับ มา ไม่ได้เจอกันนานนะ พบกับเต้ช่วงเต้ยมารุนะครับ โต๊ะช่างนะ วันนี้พี่ตู่สไนเปอร์นะครับ ส่ง ตัวกด hop แบบโค้งมาให้นะครับ นะ ก็คือ เดี๋ยวผมเอาให้ดู มอไซค์มา เนี่ยนะครับ เห็นไหม ตัวกด hop จะ curve นะ ดูชัดๆ มือเป็นแผลหน่อยนะครับ ตัวติ่ง ตัวด้านที่สัมผัสลูกนะครับ จะ curve เพื่อรับกับลูกนะ มีสองสี สีแดงคือตัวนิ่ม สีดำคือตัวหนานะครับ ตัวแข็ง นะครับ เป็นตัวกด hop จากสำนักพี่ตู่ Sniper999 นครสวรรค์นะครับนะเอาลองมาให้ test ดู นะ เป็น Army Sniper นะครับ by Sniper999 โอเค ตัวนี้น่าจะเหมาะสำหรับ สาย sniper กับสาย semi นะครับนะ เพราะว่าเวลามันกดอ่ะ มันจะกดค่อนข้างเยอะ ตัวนี้โมมาละ พี่ตู่บอกว่า ต้องไปตัดติ่งมันออกนิดนึงนะครับ มันจะกดเยอะเกินไปนี่นะ ถ้าเดิมๆอ่ะอย่างนี้ ถ้าเราใส่เดิมๆปุ๊บ นะครับ เห็นไหมตัวกดมันจะหนามาก เห็นไหม มันจะหนาเกินไปนะครับ ทำให้มันกดเยอะเกิน นะ นี่คือเดิมๆนะครับ ดังนั้นนะครับ เวลาที่ลูกค้าซื้อไปเห็นไหมเนี่ย โอเค เห็นไหม มันจะค่อนข้างกดเยอะนะครับ ค่อนข้างหนา ดังนั้นเวลาที่ลูกค้าซื้อไปนะครับ ให้ตัดติ่งมันออกนิดนึง นะ ไม่นิด ผมนี่ตัดอย่างเยอะเลย ไม่นิดเลย นะครับ แล้วก็เอาไปใส่ นะ มันก็จะ พอดีมัน นะครับ นี่ นะครับ ของเล่นใหม่ๆจากคนไทยนะครับนะ เราเอาไปใช้กันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะจับใส่ตัวให้น้าอาร์มผมเลยผมจะบอกว่าเป็นยังไงนะ วันนี้มารีวิวกันสั้นๆนะครับ โอเค ช่วงนี้ปลายปีเนาะ งานเยอะเชียว <laughs> โอเคครับ ก็จะประมาณนี้ เวลาถึงเวลาปุ๊บมันก็ จะ กด สมมุติตรงนี้เป็นลูกเป็นฮอป มันก็จะกดอยู่ประมาณนี้นะครับ มันจะ curve ไปกับลูกพอดี นะ แล้วก็ผิวสัมผัสก็จะเยอะขึ้นนะครับ ก็จะกดได้ดีขึ้น spin ลูกได้มากขึ้นนะครับ นะ จะประมาณนี้นะครับผม โอเค เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับสำหรับพี่ตู่ที่ส่งมาให้ test นะครับผม โอเคครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ